ละครสั้นช่อง PJ ครับ ตอนผีเปรตที่โรงเรียน
ระหว่างทางที่ไปโรงเรียนนั้น ก็เจอเงินตกอยู่กองใหญ่ ทำไงล่ะ เก็บสิครับ เอากระเป๋ามาพอดีใส่เงินได้พอดี รวยแล้วเฟ้ย วันนี้ไปกินหมูกระทะดีกว่า ดีนะ ไม่มีใครเห็น ไม่งั้นแย่เลย อะเจย ป้าตำรวจโผล่มาได้ไงเนี่ย
ใครป้ายะ พี่ก็พอ แอบขโมยเงินใครมาใช่ไหม
เงินอะไรครับ ไม่มี
เสียงสูง พิรุธเยอะมาก ไปคุยกันที่โรงพัก
เป็นตำรวจจะมากล่าวหาประชาชนง่ายๆแบบนี้ไม่ได้หรอกนะ ผมจะฟ้องกลับ ผมจะจ้างทนาย
อย่ามาหัวหมอ ไอเด็กนี่ เดี๋ยวตบกะโหลกร้าว
ไงพ่อหนุ่มนักขโมยเงิน ทำไมทุกคนรู้ได้ยังไง
ก็พวกฉันนั่งดูกล้องวงจรปิดอยู่นะสิ
อ้าว ก็เห็นหมดเลยสิเนี่ย
ก็ใช่สิยะ
แต่ไม่ต้องตกใจไป เธอยังไม่มีความผิดอะไรหรอกนะ วางกระเป๋าเงินไว้ที่นี่ แล้วก็ไปเรียนซะ
เอาเงินมาให้ตำรวจ ของเธอก็ไม่ใช่
เฮ้อ นึกว่าจะรวยซะแล้วเชียว จบกันเรา อ่ะ เอาไปเลยครับ ผมไม่เอาก็ได้
ดีมาก ดีมาก เดี๋ยวจะลงบันทึกไว้ว่าเธอเก็บเงินได้ แล้วมาตามหาเจ้าของ ผู้กองคะ เย็นนี้หมูกระทะไหมล่ะ เงินเพียบเลย
ฮือเงินของฉัน เซ็งจัง ฉันต้องเอาเงินของฉันกลับมาให้ได้ ฝากไว้ก่อนเถอะ พวกตำรวจ เฮ้ยแก ได้ยินเรื่องเล่าเปรตที่โรงเรียนไหม เปรตอะไรไร้สาระ ฉันจะเรียน ทุกคืนเดือนมืด ถ้าเอาของมาเซ่นจะได้เจอเปรต แล้วรู้ไหม วันนี้ก็คืนเดือนมืด เปรตคนเนี้ย เป็นผู้หญิง เป็นเด็กนักเรียนโรงเรียนเราแหละ ที่ชอบขโมยของตายไปก็เลยกลายเป็นเปรต ขนาดตำรวจเขายังกลัวกันเลย แกไม่เคยได้ยินเลยเหรอ ฮะ แกว่าอะไรนะ ขนาดตำรวจยังกลัวเลยเหรอ ปิ๊งไอเดีย ใช่สิ ขนาดตำรวจยังกลัวเลย ครั้งล่าสุด อาจารย์ใหญ่เดินวนไปวนมาที่โรงเรียนตอนกลางคืน ก็เจอเปรตผู้หญิงวิ่งไล่ตาม เล่นซะ อาจารย์ใหญ่หัวงอกเลยนะแก อาจารย์ใหญ่เขาก็หัวงอกอยู่แล้วเปล่าวะ ฮ่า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 เอาน่า แต่เรื่องนี้จริงๆนะ แล้วเปรตมันชอบกินอะไรล่ะ ถ้าจะเอาไปเซ่นน่ะ ฉันก็อยากรู้บ้าง ไก่ย่างไง ไก่ย่าง5 ดาว เอาไปวางและอธิษฐานขอให้ออกมาได้เลย แต่แกอย่าไปทำอะไรโง่ๆนะ เรื่องแบบนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เออน่า ไม่ทำอะไรหรอก เสร็จฉันแน่ พวกป้าตำรวจ นี่สินะ คืนเดือนมืด <laughs> ฉันไม่กลัวหรอก เงินต้องมาก่อน เอ๊ะ แต่มันมืดเกินไป เปิดไฟสลัวสลัวหน่อยสิครับ
สลัวแบบนี้พอไหมคะ
โอเค ได้อยู่ เฮ้ ยายเปรต ฉันเอาไก่มาเส้นแล้ว ออกมากินได้แล้ว กุ๊ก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  เงียบ อย่าให้รอนานนะ กุ๊ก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 มาเร็ว จะวีดทำเกลืออะไร ไม่มีปากเหรอ ฮะ คนยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่
แง่ ให้เกียรติเปรตหน่อยสิจ๊ะ
นั่งลงกินไก่ แล้วเรามาคุยธุรกิจกันดีกว่า
อร่อยจังเลย ไม่ได้กินของเส้นมานานแล้ว เธออยากรู้ประวัติฉันไหม ทำไมฉันถึงมาเป็นผีเปรต
ไม่อะ อย่ามาไร้สาระ กินเสร็จก็ตามมา มีงานให้ทำ ไม่ได้ให้กินฟรีๆหรอกนะ
ไม่กลัวฉันหน่อยเลยเหรอ
สมัยนี้เขาเลิกกลัวผีกันแล้ว เธอนี่นะ ไปอยู่ไหนมา
แต่วันก่อนฉันยังหลอกอาจารย์ใหญ่จนผมหงอกทั้งหัวเลยนะ
ถุย หัวแกงอกอยู่แล้ว อย่ามามั่ว
แง ยอมแล้วยอมแล้ว จะให้ฉันช่วยอะไรล่ะ
เธอแค่ช่วยไปยืนสวยๆ หน้าโรงพัก แค่นั้นพอ
ยืนตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่ ตรงนี้แหละ แล้วเดี๋ยวฉันจะไปล่อตำรวจมา เธอก็ร้องแห่หรือว่าวีดวีดของเธอนะ
รับทราบค่ะ
<laughs> ตามแผนเป๊ะ คุณป้าตำรวจ คุณป้าตำรวจ ผีเปรต
อย่ามาเนียน ไอ้หนู
ผู้หมวด ผีเปรตมีจริงๆนะ แหม่ เรียกหมวด ฉันเชื่อใจนายนะ
โอเค โอเค ออกไปดูหน่อยก็ได้ แต่ถ้าโกหก น่าดู โอ๊ะ เปรตจริงๆด้วย
เห็นไหมล่ะ ผมบอกแล้ว ผีอะมีจริง ได้ทางละ ระหว่างที่ป้าไปจัดการ กระเป๋าเงินก็ต้องเป็นของเรา <laughs> หมูกระทะจะไปไหนเสีย ขอรับไปเลยนะครับ
ไม่มาช่วยฉันก่อนเหรอ
เธอเป็นผีทำไมไม่หายตัวล่ะ ว้าว เดี๋ยวครั้งหน้ามาใช้บริการใหม่นะ
จริงด้วย หายตัวได้นี่หว่า ไปละ